โอ้โหนี่เกือบไม่อยู่บ้านแล้วนะไม่โทรมาก่อนมามามามีธุระอะไรเปล่าเนี่ยพาผมเข้าไปนั่งในบ้าน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนมาได้ไงมีอะไรหนังตัดต่อเสร็จยังเนี่ย ผมเอาสร้อยข้อมือวางลงตรงหน้ามัน มันมองสร้อยเฮ้ยอะไรสร้อยเอามาไหมเรื่องอะไรเนี่ย อุดมครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ผมเอาสร้อยคุณไปเอง หน้ามันนะ ปั๊บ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 ถ้าเป็นหนังคือภาพ flashback จากอดีตเข้ามา ปั๊บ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 แม่งลุกเซเว้ยเซเซ ผมเป็นห่วงน้องกลัวจะล้มหัวฟาดอุดมเป็นไรอุดมเป็นไรอุดมไม่ต้องยุ่งกับกูปั๊บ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 อุดมอย่ามายุ่งปั๊บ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 อุดมผมขอโทษผมขอโทษจริงๆขอโทษชี้อะไรเราไปขอโทษไอ้อ้นมานุ่นผมเกลียดแม่งอยู่ยี่สิบปี ผมแม่งได้แต่พูดว่า ไอ้อ้นแม่งไม่น่าเนาะ น้องๆครับเพื่อนๆครับเป็นแบบอย่างที่ไม่สมควรเอาเป็นอย่างยิ่ง แต่ผิดบาปของผมได้รับการปลดปล่อยแล้วมิเช่นนั้นนะครับวันนี้บนเวทีแห่งนี้คงไม่มีแขกรับเชิญท่านนี้มาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมครับอ่ะไปเลยน้องตามแล้ว ไม่กูไม่ไป ไม่เอาดีอุดมไปดิก็บอกแล้วว่าจะไปกูบอกกูไม่ออกกูมาดูเฉยๆ คุณมาดูอะไรอุดมกูจะมาดูความหายนะของมึง อุดม เราเป็นพี่กันน้องกันนะเคยทำงานมาด้วยกันนะมึงไม่ต้องมาพูดสร้อยกูสิบเก้าปีมึงดอกเบี้ยไม่ให้กูสักบาท อุดมออกไปหน่อยขอร้องคนดูเขารอดูคุณอยู่ไม่อุดมช่วยหน่อยดึงเรตติ้งหน่อยว่าคุณก็เห็นคนดูน้อยอ่ะกูบอกแล้วไงว่าไม่อุดมพี่ขอร้องไม่พี่ขอร้องเออ ก็ได้เห็นแก่มึงสักครั้งหนึ่ง หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน มีความสุขมากนะครับได้กลับมายืนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ งานจ้างไม่เคยมีงานฟรีตลอด ก็ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีครับ ไปหาหมอเอ็กซเรย์หมอบอกว่ามีรอยเท้าของไอ้เตี้ยคนหนึ่งเหยียบจมูกอยู่ แม่งไม่เคยสำนึกบุญคุณ ผมนะไปเล่นหนังให้มันนะ ไอ้หนังเรื่องโครักเองเลยอะได้ดูกันใช่ไหมครับ ไอ้หนังที่เมียตายหาแดกกับเมียไอ้พิงอะ บอกตรงๆนะไอ้หนังเรื่องโครักเองเลยนี่นะ ถ้าผมไม่ไปเล่นให้แม่งนะ ไม่มีทางได้หกสิบล้าน แม่งได้ร้อยล้านไปแล้ว คุณเห็นโอ้ตอนกำกับนี่โอ้โหคุณอยากให้ดูตอนกำกับมันไส้มากบอกตรงๆหน้ามันไส้มาก นั่งเดินเข้ามาเดินเข้ามาในฉากนะอุดมครับอุดมฉากนี้นะเมียคุณเพิ่งตายนะคุณต้องแบบมนมองประคองอารมณ์นะมนมองอีกมนมองเยอะๆนะ เห็นมือแม่งไปมือแม่งตะเขียดตะปาดชัดๆอุดมเทคแรกผมเล่นให้แม่งนะ อุดมดีมากมนมองประคองอารมณ์มนมองอีกมนมองอีกดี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 ขออีกเทคนะอุดมนะ เล่นให้แม่งเทคที่สอง โอ้ดีขึ้นเรื่อยๆอุดมโอ้โหมนมองมนมองอีกดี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 เหลือเกินเล่นให้แม่งเทคที่สามดีสุดยอดมนมองอีกมนมองอีกมนมองอีกโอ้คุณชิงตุ๊กตาทองแน่ๆดีจริงๆอุดม ดีที่อะไรกูเล่นเท่ากันสามเทค นี่มึงฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยมึงเมียตายเพ้อ เพ้อมาก เห็นหนังมันไหมหนังมันที่มันเล่นเองอะไอ้หนังอะไรนะที่คนคนคนไม่มีหัวใช่ไหมคน คนที่หัวนะหนังแม่งคนที่หัวเห็นไหมถามใครไม่มีใครรู้จักแม่งรู้จักอยู่คนเดียว กูละเศร้าใจแทนแม่งจริง หนังแม่งคนที่หัวเจ้าของเงินเหลือแต่ตัวไปแล้ว หนังเหี้ยอะไรเอะอะแม่งโชว์ซิกแพคเอะอะแม่งโชว์ซิกแพค โอเคกูเข้าใจได้เปิดมามึงวิ่งหนีโจรมึงถอดเสื้อแบะหน้าอกโชว์ซิกแพคโอเคมึงเหนื่อยมึงร้อนกูให้อภัย ฉากต่อมาแม่งอาบน้ำเลย โอเคกูให้อภัยมึงอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายมึงแก้ผ้าเรื่องของมึง ฉากต่อมาแม่งแดกข้าวกับลูกมึงถอดเสื้อทำไม มึงถอดเสื้อแล้วอาหารมึงย่อยดีขึ้นเหรอ ฉากต่อมาแม่งดูหนังอยู่กับลูกดูโทรทัศน์ลุกขึ้นถอดเสื้อซะอย่างนั้น มึงถอดเสื้อแล้วมึงโชว์ซิกแพคแล้วสัญญาณภาพรับชัดขึ้นไหม คนคนนี้นะบอกตรงๆผมไม่อยากพูดถึงมัน เสนียดปาก เก็บแม่งมาสอนเล่นตลก ตอนมาใหม่ๆนี่เคลียร์แม่งขึ้นมาจากน้ำเคลียร์เคลียร์ขึ้นมาจากน้ำนะมาพี่พิงมึงขึ้นมาเดี๋ยวกูสอนมึงเล่นตลกเอง หัดให้แม่งพูดมาใหม่ๆนะคำว่าแดนเนรมิตแม่งยังสะกดไม่ถูก พี่พิงไหนมึงพูดแดนเนรมิตสิ แลนเดลดิต ไม่ใช่แดนเนรมิต แมนเดลดิต แม่งพูดไม่ถูกพอแม่งเริ่มพูดได้แดนเนรมิตแม่งออกเสียงเป็นแดนเนรคุณ สมควรไหม บอกตรงๆผมไม่มานะไม่ไม่ไม่กลักจะมาเลยกะจะนั่งดูความหายนะของมันอยู่ข้างหลัง แต่ว่าไหนๆแม่งผลักผมออกมาแล้วสงสาร ก็มีของมาฝากกันสักหน่อยแล้วกัน เคยฟังกันแล้วใช่ไหมครับผมเคยเล่น อาร์ตตัวพ่อเอาไว้ เคยฟังไหมครับ โทษทีสัญญารับเสียงบกพร่องเหรอครับ อาร์ตตัวพ่อเคยฟังกันไหมครับ หนักแน่นหน่อยครับผมดังครับ อาร์ตตัวพ่อเคยฟังไหมครับ น่ารักมากอาร์ตตัวแม่เคยฟังไหมครับ วันนี้ ผมมีอาร์ตตัวตลกมาฝากถ้าอยากฟังขอเสียงปรบมือด้วยครับ กูอยู่ของกูนี่แหละ มึงมาแขวะกูทำไม กูอยู่ของกูหล่อๆมึงมาล้อกูทำไม กูอยู่ของกูรวยๆไอ้พิงเอ้ยมึงช่วยไปไกลๆกูอยู่ของกูโคตรสุขมึงมาเหยียบจมูกกูทำไม กูอยู่ของกูคนเดียว กูก็อยู่ของกูคนเดียว ตั้งใจทำเดี่ยวหาเงินยาไส้ กะทำขำๆเองมึงล่อไปถึงเดี่ยว เก้าจุดห้า ก็คนดูเขาเอากูนี่ว่าไอ้ยะทำไปได้ เพิ่มรอบคนยังรุมแย่งบัตรโคตรแพงคนยังรุมจอง อุปทานหมู่ลักษณะคล้ายโดนของ ของกูมึงจะทำไม บัตรแพงแต่กูโชว์คุ้มเล่นไปสี่ห้าทุ่มคนเบื่อจนหลับ แต่โทษทีไม่มีใครกลับ เพราะกูล็อกประตูไว้ นั่งนานนี่แค่เมื่อยตูดกูยืนพูดนี่เมื่อยร่างกาย ยิ่งพูดยิ่งบ้าน้ำลายเห็นปากกูไหม ห้อยเพื่อใคร ปากล่างทับปากบนก็คนผีมันเจาะมาให้พูดนี่ดีนะเห็นปากถ้าเห็นตูดแก้มขวาทับแก้มซ้าย เช็ดยากมาก กูว่าไอ้พี่พิงนี่แม่งโหนกระแส แต่มันแก้ตัวว่ามันแค่เกาะสถานการณ์ ให้มันไปพูดแต่เรื่องโบราณคนเขาจะฟังมันไหม กูว่าแม่งแก้ตัวเป็นเรื่อยต้องกูนี่เกาะใครไม่เป็น มีเหมือนกันบางมุกต้องกลั้นใจเล่น อย่างเช่นมุกเต๋าสมชาย พี่เต๋าครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้บอก จำได้บ่ได้ก็บอกมาลาลา อะไรกันนักกันหนา ซุปตาอย่างกูเบื่อมาก นินทากันซ้ำมันปากว่างกันมากนักใช่ไหม ฮะ ละครไม่เคยรับเล่นเกมโชว์อีเวนต์อะเรื่องเด็กๆไม่รับครับโปรเจกต์เล็กๆอุดมรับแต่โปรเจกต์ใหญ่ๆเที่ยวกับตัน มันกับโน้ต ไปหมดตัวทัวร์ยกเขาสปอนเซอร์เป็นของเราอย่างไม่ต้องสงสัย เอ้าคบคนเขาให้ดูหน้าซื้อผ้าเขาให้ดูเนื้อคนระดับกูจะให้ไปคบใครพร่ำเพรื่อมันได้ที่ไหน แบบว่าคุณตันเขาเหงา ไอ้แบบว่าเราก็ชอบดื่มชา เอานะคบไปชิวๆนะคุณตันคือเพื่อนตาย หรือมึงจะให้กูไปคบน้ำป้าเชง ว่านชักบนลูกหมอเสง ไม่ได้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  คือมันจำเป็นจริงๆขืนคบไอ้พี่พิงกูคงจะจอด ตัวแม่งเองยังเอาไม่รอด เฮ้ยสร้อยกูอยู่ไหน อ่ะโชว์นี้มันมีเหตุผลบอกทุกคนเอาไว้เลยว่าไอ้พี่พิงมันอิจฉากูมาแต่ไหน บอกอุดมครับผมจะทำโชว์โทรมาขอคำปรึกษา จะใช้ชื่อโชว์ว่าเหยียบจมูกคุณเห็นเป็นไง ปากกูบอกตามสบายแต่ในใจกูนะคิด นี่มึงกะเล่นกูถึงชีวิตเลยใช่ไหม ผมบอกอยากเหยียบมึงให้รีบเหยียบเดี๋ยวกูจัดเดี่ยวบ้าง สิบจุดห้า ใช้ชื่อโชว์ตีรูปหน้าหน้าไอ้พิงไงไฟ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ แล้วเจอกันในเดี่ยว สิบจุดห้า ตีรูปหน้าไอ้เตี้ยครับ ไปเลยมึงไปกูไม่เอาละไม่เอาด้วยกับมึงละ โอ้ยอุดม ขอบคุณมากเลยน้องมึงไม่ต้องมาขอบคุณกูทำไมอะอุดมคุณก็ช่วยผมนะไม่มึงรู้ไหมนี่กู กูเกลียดมึงมากนะไอ้พี่เพิงอุดมคุณเกลียดผมคุณไม่มาหรอกกูก็บอกแล้วไงกูจะมาดูมึง